ชินจัง avatarworld ตอนความลับของชินจัง นี่นักเรียนจ้าครูมีอะไรจะมาบอกด้วยจ้าว่าครูน่ะมีเพื่อนใหม่มาคนหนึ่งนะจ๊ะไหนแนะนำตัวสิ คือว่าสวัสดีค่ะฉัน ชื่อว่ามิมิโกะนะคะฉันเป็นเพื่อนใหม่ในห้องเรียนค่ะ โอ้ดีจังเลยอยากมีพวกใหม่มาด้วยเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดน่ะเอาล่ะเชิญไปนั่งที่ได้เลยนะจ๊ะ ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้มีเพื่อนเต็มห้องเลยอ่ะโอเคฉันเป็นคนสุดท้ายชื่อ เอาล่ะจะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะจ๊ะวิชาที่เราจะเรียนก็คือวิชาภาษาไทยนะให้นักเรียนออกมาหน้าห้องนะจ๊ะแล้วก็มาตอบคำถามครูนะอุ้ย โอ้ยฉันรู้สึกว่า นะเด็กคนนี้เนี่ยมันหน้าตาคุ้นๆจังเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่า นะทำไมหน้าตาเหมือนที่ฉันไปเจอมาเลยอ่ะเขาชื่อมิมิโกะซะด้วยแฮะเฮ้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะเอ้านี่ชิโนสุเกะเป็นอะไรไปหรออู้นายดูน่าจะคิดอะไรไปมากบ้าล่ะโอ้ยแหมคาซามะคุงอะเมจุบจุบจุบนะวิชิโนสุเกะน่าเลิกได้แล้วนะเฮ้ย เอาหลายนักเรียนจ้าเดี๋ยวครูจะสอนแล้วนะเดี๋ยวฉันคนแรกเลยนะเอาน้องอะไรชิโนสุเกะมาตอบคำถามจ้าคำถามนะของครูก็คือกอไก่ น่ะเป็นต้องใช้ตัวอะไรจ้าในแม่กอกาน่ะโอ้ กอไก่เหรอ อีกาครับผมอุ้ยเดี๋ยวเธอผิดแล้วนะครับขึ้นต้นนี่มันไม่ใช่นะ เดี๋ยวครูนะเชิญคาซามะครูออกกันนะไหนคาซามะครูพูดดีอ๋อก็กานะครับโอ้เก่งมากเลยจ้าเดี๋ยวส่วน คนที่ตอบผิดนะมายืนหน้าห้องนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะให้ตอบใหม่นะกริ๊ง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 จะว่าไปนะคะทุกคนตอนที่ผมมาแล้วอ่ะแต่ตอนที่เด็กใหม่เข้ามาชื่อว่ามิมิโกะนะทุกคนผมมามีบางอย่างที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบกันดูนะว่าผมนะเคยเจอเขามาก่อนแล้วแต่ ว่าแล้วมันมีเรื่องอะไรอีกอย่างก็คือในตอนนั้นเองผมยังเป็นเด็กอยู่นะทุกคนตั้งแต่น่าจะประมาณ3 น่าจะประมาณ3 ขวบแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะผม น่ะกำลังนั่งเล่นอยู่ ดีจังเลยนะเพื่อนเนอะ ฉันว่าหน้าที่นี่อาจจะไม่ต้องมีของกินแน่นอนล่ะโอ้สุดยอดไปเลยนั่นเนี่ยฉันว่าเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกินกันไหมล่ะเพื่อนนะ อู้ดีเหมือนกัน ฉันคิดว่านะมันอาจจะมีของกินดีๆที่ฉันชอบก็ได้นะเจ้าหัวเหม่งป้าเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วในตอนนั้นเองลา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 ว้าวร้านนี้สวยจังเลยเพิ่งมาช้อปปิ้งเสร็จลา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 ว้าวมีน้ำพุแมวตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยชอบจังแฮะเดี๋ยวเราเดินไปต่อดีกว่านะลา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 อ๋อตรงนี้มีหมวกด้วยฉันชอบเซลจัง จะว่าไปอ่ะนี่ใครอ่ะไม่รู้หรอกมาเดี๋ยวเดินไปดีกว่าต้องไปเรียนพิเศษอีกเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนั่นใครอ่ะเฮ้ยหวัดดียายน้องเฮ้ยบางอาจจะมากวนพี่ใช่ไหมเราดิยายน้องถอยไปถอยไป คือว่านะคะหนูจะมาเรียนพิเศษนะคะ หนูจะต้องไปทางนี้นะเฮ้ยมึงอะไม่ต้องมาเลยนะยายน้องเอ้ยมึงอะก็แค่เด็กเล็กๆตัวเตี้ยจะไปยักเองนะเฮ้ยไอ้หัวแหลมจัดการดิ ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวต้องโดนนะยายเด็กเซอร์คนนี้ดูดิทำมันเป็นแอดแบลเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องจัดการซะหน่อยเฮ้ยใช่แล้วยายเด็กคนนี้เนี่ยนะหน้าเหมือนไส้แล้วก็ดูดิมันทำเป็นสวยเฮ้ย อย่าทำฉันนะฉันไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะในตอนนั้นเอ๊ะนะทุกคนผมรู้สึกว่ามีคนเรากำลังถูกรังแกใช่ไหม เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามีคนโดนรังแกเลยให้ฉันได้ยินเสียงร้องไห้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะ อะไรนั่นน่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ย นี่พวกแกบังอาจมาทำเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะจัดการเลยนะเฮ้ยไอ้หมอนี่มันมาทำไมวะเฮ้ยกูโมโหนี่อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยเขาไปเถอะนะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกนะเฮ้ยไปแล้วก็ได้เฮ้ยเผื่อยายนี่จะไปฟ้องครูเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนายเด็กตัวนี้เนี่ยเฮ้ยบังอาจมันมาหลอกกูเฮ้ย ขอบใจนะ ฉันคิดว่าฉันจะไม่รอดซะแล้วอ่ะอู้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เธอจะไปเรียนพิเศษใช่ไหมเอาเดี๋ยวไปเลย นะเดี๋ยวฉันน่ะจะรอเธอนะถ้าเกิดว่าเธอโดนรังแกมาบอกฉันได้เลยนะ ขอบใจนะเอจะว่าไปนะเธอเป็นคนดีมากเลย ดีฉันน่ะรักเธอจังอ่ะเธอชื่ออะไรหรอ โอ้ฉันชื่อว่าชิโนสุเกะนะแล้วเธอล่ะอ๋อฉันคือ มิมิโกะนะฉันกำลังจะไปเรียนพิเศษดีเลยอ่ะยินดีที่ได้รู้จักนะชิโนสุเกะคุงโอ้เรียกฉันว่าชินจังก็ได้นะขอบใจนะเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะบ๊ายบายนะวู้ เดี๋ยวก่อนนะตอนเย็นนี่ฉันว่างพอดีเลยดาบนี่เธอไปเล่นกับฉันไหมวู้ได้เลยอ่ะหลังจากนั้นฉันก็ได้เป็นเพื่อนกับมิมิโกะมาตลอดแล้วในวันถัดมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ฉันจะล้มแล้วฉันจะล้มแล้วจุ๊บจุ๊บโอ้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  เดี๋ยวลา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 เฮ้ยเต้นเก่งจังเลยอ่ะฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะมิมิโกะฉันเต้นด้วยโอ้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 ยเจ็บเต้นท่าอย่างนี้ใช่ไหมชูแวบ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 โอ้โอ้โอ้จะล้มแล้วจะล้มแล้วโอ้ไม่เอาท่านี้ดีกว่าชึบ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 เอาท่านี้นี่แหละนะท่านี้ออกจะ perfect จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหท่านี้เหมาะสมกับฉันเลยจึ๊บจึ๊บโอ้ก็โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหท่านี้แหละสุดยอดของจริงเลยนะโอ้โหมิมิโกะอ่ะโอ้โหตึงชะมัดเลยชึบโอ้โอ้ยเจ็บก้นเหลือเกินอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้สุดยอดสุดยอดลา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 เฮ้ยมึงฉันว่านะมีอะไรแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยฉันว่านะมีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะเยหัวแดงเฮ้ย
ลอง
เดี๋ยวนะ
หนึ่งใส่
เฮ้ยนั่นมันคนที่เราเห็นเมื่อกี้นี่เฮ้ยหน้ามันไส้แล้วก็ยินเด็กหัวคนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปจัดการดีกว่านะ
ไปรับรองว่าชั่วอายุคนใหม่นี้
ลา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 เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้น้องเดี๋ยวฉันน่ะจะจัดการแกนะยายเด็กหัวชม
เพราะว่าข่อยเคยไปรื้อสวนบันแล้ว
พูหญิงเนี่ย
บ่ต้องตัดอันเดียวไว้ซ้ำนี่ก่อนเฮาไปเวลานั้นเฮาค่อยขยายขยายขยายจังซี่ได้
เดี๋ยวนะ อย่านะอย่าทำฉัน ฮะไม่นะมิมิโกะ มิมิโกะ เธออย่าเพิ่งตายนะอุ้ยเสียงอะไรกันแถวนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยยายเด็กเกเรบังอาจมารังแกน้องใช่ไม่ได้รีบออกไปอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะเอากระบองฟาดหน้าเข้าใจไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะยายอาจารย์มันเห็นซะแล้วอ่ะขอโทษนะครับขอโทษนะครับรีบออกไปดีกว่าเฮ้ยไม่น่ามาสู้กับยายเด็กคนนี้เลย <laughs> ขอบคุณนะครับ <laughs> ว่าไปนะช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลทีนะครับโอ้ก็ได้นะจ้าโอ้ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้เนี่ยโดนต่อยและดูดีหน้าแดงหมดแล้วนี่แล้วหลังจากนั้นเองนะครับทุกคนอ่ะมิมิโกะน่ะหลังจากที่เขาน่ามีชีวิตขึ้นมาแล้วเขาก็ได้ส่งไปเรียนอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ก็ต่างประเทศจนทำให้ผมไม่ได้เจอเขาอีกเลยจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับนี่ก็คือเรื่องของผมเองอ่ะเฮ้ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีกำลังใจเลยอ่ะเฮ้ยฉันหิวน้ำอ่ะ จะว่าไปทำไมชินจังดูเศร้าตลอดเวลาจังเลย นี่โบจังมาซาโอะคุณฉันเห็นว่าชินจังเศร้าตลอดเวลาเลยไม่เห็นเป็น ไม่รู้ว่าเป็นไรอ่ะ ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอะจะว่าไปชินจังทำไมเศร้าตลอดเวลาเลยอะโอ้โบชินจังทำไมชินจังเศร้าจังก็ดูดิเหมือนคนเหมือนอกหักขึ้นมาเลยอ่ะเอะ คือฉันว่านะชินจังไม่น่าอกหักแล้วมั้งเฮ้ยแปลกจังเลยอ่ะ ลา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  อันนี้เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่านะเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ๊ะทำไมฉันว่าเด็กคนนี้ทำไมหน้าคุ้นๆจังอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันถามชื่อก่อน นี่เธอชื่ออะไรหรอทำไมหน้าคุ้นๆจังอ่ะ คือฉันน่ะชื่อว่าชิโนสุเกะอะนะฮะเดี๋ยวนะ ชิโนสุเกะเอะจะว่าไปฉันขอถามอะไรอีกหน่อยนะคือว่าน่ะเธอน่ะเคยเต้นกับฉันหรือเปล่าอ่ะอ๋อ ฉันเคยเต้นกับเธอด้วยแหละ เดี๋ยวนะไอ้ โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยฉันได้เจอเธอแล้วสินะเฮ้ยดีใจจังหลังจากที่ฉันออกจากต่างประเทศเนี่ยนะชินโนสุเกะฉันชอบเธอนะโอ้ยดีใจจังเลยนะโอ้สุดยอดนะในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วนะเดี๋ยวนะพวกเธอเห็นหรือเปล่าอ่ะชินโนสุเกะไปสนิทกับยายนั่นตอนไหนเนี่ย ฉันคือว่านะมิมิโกะเธอไปสนิทกับชินจังตอนไหนอ่ะเสียงใครเหรอเดี๋ยวนะไปสนิทกับเขาตอนไหนอ่ะอ๋อก็คือนะฉันน่ะไปเคยเจอเขามาก่อนนะหลังจากที่ฉันน่ะ มาเต้นกับชิโนสุเกะนะฉันน่ะโดนพี่เขาแกล้งต่อยหน้าฉันจะทำให้ฉันหน้าบวมฉันต้องมาสู่เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินน่ะแล้วจากนั้นไปอ่ะฉันก็เลยได้ไปอยู่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้เจอชิโนสุเกะน่ะแต่หลังจากนี้นะฉันได้เจอเธออีกแล้วอ่ะ ตายแล้วมันเรื่องมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันเริ่มรู้สึกว่านะฉันว่านะเด็กคนนี้มันผีหลอกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ เห็นนะเห็นนะไปสนิทกับชิโนสุเกะนะเฮ้ยเรื่องนี้มันเรื่องอะไรเนี่ย ตายแล้วนี่ว่านี่มิมิโกะเธอไม่สนิทกับเขาเหรอ อ๋อก็เพราะว่าฉันน่ะป่วยนะแล้วเขาน่ะก็ช่วยชีวิตฉันไว้สมัยตั้งแต่ก่อนนะเฮ้ยตายแล้วอ่ะอุ้ยปวดจะปวดหัวแล้วเนี่ยตายแล้วอ่ะนี่ชิโนสุเกะนายฉันน่ะดีใจมากเลยนะเดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะในสมัยก่อนนะอู้ ใจนะพี่มิโกะ หลังจากนั้นชินจังกับมิมิโกะก็ได้เป็นเพื่อนกันตลอดไป